ผู้ใดกำลังมองหาไอดี eFootball เชิญทางนี้ได้เลยจ้ะ เพจขายไอดี eFootball อีสานบ้าเปส บริการขายไอดีราคาถูก ไอดีไทยทุกโต ไอดีนอกผมบ่ขาย ผ่อนได้ทุกราคา ซื้อขายให้ราคาดี ปลอดภัย 100% แล้วเพจยังแจกไอดีทุก 4 วันนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ แจกไอดีทุก 4 วัน แล้วกะไอดีมีขายทุกวันนะครับ ไอดีมีโคตรเยอะนะครับ หลักร้อยจนหลักพันนะครับ ผู้ใดสนใจกะลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเด้อ ส่ำนี้ล่ะครับ โอเค คลิปนี้กะบ่มีหยังมากนะครับ มื้อนี้ผมจะมารีวิวไอดีงบ 6,500 นะครับทุกคน ฟังไม่ผิดนะครับ งบ 6,500 นะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของไอดีเฮานั่นเองนะครับทุกคน กะเข้ามาตัวแรกนะครับ ก็จะเห็นดาวิด บียานะครับ กะตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าโคตรคมเลยนะครับทุกคน กะนั่นแหละนะครับ ผู้ใดเคยเล่นก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยนะ ผมว่าเป็นตัวที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะ แล้วก็จะมีเอโต้นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นนักเตะบาร์ซ่านะครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ยหลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ตัวเนี้ยเก่งนะครับ โคตรคม เร็วนะครับทุกคน กับตัวนี้นะ กับผู้ใดบ่เคยเล่นก็เอาไปจัดกันได้เลยละกันนะครับทุกคน แล้วก็จะมีเมสซี่นะ กะเมสซี่ปีนี้นะ เป็นเมสซี่เติมนะครับ ต้องมี 1,500 ทองนะครับทุกคน ถึงจะซื้อได้นะครับทุกคน กะเมสซี่ปีเนี้ยบ่ต้องพูดมากนะครับ เก่งแน่นอนนะครับทุกคน แล้วกะทีเด็ดของเฮานะครับ กะงบนี้นะ บ่มีบ่ได้นะครับ สำหรับดาวิด แบ็คแฮมนะ สำหรับแบ็คแฮมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับ เป็นตัวที่แบบว่าปั่นฟรีคิกเก่งสุดๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยนะ แล้วกะนะครับ สำหรับแบ็คแฮมนะ ใครมีในทีมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโคตรหล่อเลยนะครับทุกคน ทีมนั่นนะโคตรหล่อเลยนะครับ แล้วก็จะมีวีนี่นะครับ อันนี้เป็นปีโชว์ไทม์นั่นเองนะครับทุกคน ตัวนี้โหดเอาเรื่องคือกันนะครับ แล้วก็จะมีเควิน เดอบรอยน์นะครับ เป็นกองกลางคู่กับแบ็คแฮม โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเปิดบอลเนี่ยโคตรโกงเลยนะครับ สำหรับ 2 ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีตัวเปิดบอลอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเทรนต์ ซันเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ โอ้โห อันนี้ก็คือปีโชว์ไทม์นะ โอเค หน้าตาของเฮาก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับ อันนี้ก็คือกองหลังของเฮานะครับ ก็จะเป็นไลการ์ดนะครับทุกคน แล้วก็แม็กทิอุสนะครับ แล้วก็แม็กทิอุสเนี่ยสำหรับใครบ่มักเล่นกองหลังนะครับ ก็เอาไปเล่นกองกลางได้นะครับ ตัวนี้มาเล่นกองกลางได้นะ แล้วก็จะมีเบลเออร์นะทุกคน โอเค หน้าตาก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับทุกคน ก็ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจผมได้เลยละกันนะครับทุกคน ก็ไอดีนี่นะครับ 6,500 บาทนะครับทุกคน อันนี้ก็คือตัวสำรองของเฮานะครับ ก็จะมีเนย์มาร์นะครับทุกคน ก็ตัวเนี้ยบอกเลยนะครับว่าใครเล่นเป็นเนี่ยปวดหัวแน่นอนนะครับทุกคน ก็ตัวเนี้ย ล็อกเก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับ สำหรับผมนะ ผมว่านะ สกิลเยอะนะครับ ปั่นฟรีคิกดีนะครับ แล้วก็มีเนย์มาร์บ่พอนะครับ ก็จะมีโดรานินโญ่นะครับ โอ้โห เป็นนักเตะบาร์ซ่าทั้งสองเลยนะครับ แล้วก็สวยๆเลยนะ เลยนะครับว่าเนย์มาร์กับโดรานินโญ่เนี่ยใครเล่นเป็นเนี่ยโคตรโกงเลยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีนี่ครับ เมารี่ เอนเตสนะครับ เป็นกองหน้ามาดริดนะครับ อันนี้ก็คืออีพิกใหม่นะครับทุกคน โอเค เพิ่มเติมเฮากะประมาณนี้เลยละกันนะครับ ก็ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีรูมนะครับ รูมเมนดิเก้นะครับ เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับทุกคน สำหรับกองหน้านะ ผมยกให้รูมเลยนะครับ ตัวเนี้ยคมเหี้ยๆ แล้วก็จะมีฟานนิสเตอร์รอยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มเติมให้เบิ่งนะ ว่าไอดีเนี่ยมันมีทีมอีหยังกันบ้างนะครับทุกคน อันนี้ก็คือทีมแรกของเขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือบาซ่านะ บาซ่านี่สวยมากเลยนะครับทุกคน แทบจะฟูลอีพิกตำนานเลยนะครับทุกคนเนี่ย โอเคนะครับ ถูกใจกะทักมาได้นะครับทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะมารวดเร็วนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ทีมมาดริดนะครับทุกคน ก็ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ จะมีจูดพร้อมนะครับ โอ้โห ซูเอาเมนดี้ โอ้โห ปีนี้ฟิวเจอร์สวยมากเลยนะครับทุกคน นี่กองหน้าเขาก็จะเป็นเมาลี่เอนเตส โอเคนะครับ อันนี้ก็คือฟูลมิลานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็จะมีไอโซสปีดนะครับ หลักการนี่ครับ ฟานบัตเทน โอ้โห สวยๆเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ผู้ใดเป็นแฟนมิลานก็มาจัดกันได้เลยนะครับทุกคน ก็สวยมากเลยนะครับ โอ้โห มี 3 เสือ แล้วก็มีไอโซสปีดนะ บ่แม่น ราฟาเอลเลอานะครับทุกคน ก็โอเค ประมาณนี้เลยละกันนะครับ ผู้ใดมักมิลานเนี่ยมาจัดได้เลยละกันนะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าสวยโคตรๆนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือทีมแมนยูเลยนะครับทุกคน ก็จัดว่าสวยมากเลยนะครับ ก็จะมีแบ็คแฮม แล้วก็ฟานนิสเตอร์รอยนะครับ โอ้โห สวยๆเลย แล้วก็จะมีนี่ครับ ฟอร์ลันนะ นี่ครับ ผู้ใดเป็นแฟนแมนยูเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสวยโคตรๆเลยนะ อีพิกนะครับ แล้วก็บิ๊กไทม์นะครับ ก็มีอยู่เก้าโตนะ โอเค โอเค มาเบิ่งนี่ครับ โอ้โห อันนี้ก็คือแมนซิตี้นะ นี่ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ แล้วก็คลิปนี้นะครับ มารวดเร็วนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนิดนึงนะครับ นี่ดูเอานะครับ ฮาแลนด์นะครับ เควินเดอะบรอยน์นะครับ มาเลสอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็นั่นแหละนะครับ สวยๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็คืออาร์เซนอลนะครับทุกคน ก็สวยๆคือกันนะครับทุกคน ก็ผู้ใดเป็นแฟนอาร์เซนอลเนี่ยมาจัดกันได้เลยนะครับ ไอดีเนี่ยสวยมากเลยนะครับ มีหลายทีมอีกต่างหากนะครับทุกคน 6,500 บาทนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับ สำหรับทีมอาร์เซนอลนะ คลิปนี้อาจจะมารวดเร็วนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็คืออาร์เซนอล บ่แม่นอาร์เซนอล อันนี้ก็คือบาเยิร์นนะครับทุกคน ก็ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับ สวยๆเลยนะครับทุกคน บาเยิร์นเฮาเนี่ยก็สวยคือกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือฟิวเจอร์นะครับ สำหรับใครแบบว่าบ่มักเล่นอีพิกโชว์ไทม์นะ ก็เอาฟิวเจอร์ไปเล่นกันได้นะครับ ฟิวเจอร์เนี่ยสวยมากเลยนะครับ ก็จะมีกรีซมันน์ วินี่ครับ โอ้โห ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีนี่ครับ บรูโน่ กิมาไรส์นะครับ โอ้โห กะสวยๆเลยนะครับทุกคน กะผู้ใดสนใจกะทักเข้ามาในเพจผมได้เลยละกันนะครับ 6,500 บาทนะครับทุกคน แล้วก็ย้ำนะครับว่าผ่อนได้นะ โอเค เฮามาเบิ่งเพิ่มเติมกันทั้งเบิดกันเลยละกันนะครับ หลักๆก็จะมีเมสซี่นะครับ โดรานินโยนะ กะเมสซี่เฮาเนี่ยเป็นเมสซี่เติมนะครับทุกคน นี่ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือแบ็คแฮมนะครับทุกคน ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือบียานะ แล้วก็นักเตะค่าพลัง 100 ของเฮาเนี่ย ไอดีนี่มีอยู่ 35 ตัวนะครับทุกคน ฟังบ่ผิดนะครับ นักเตะที่ค่าพลังตัน 100 เนี่ยมีอยู่ 35 ตัวนะครับทุกคน ก็ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้เบิ่งนะครับว่ามันมีโตอีหยังกันบ้างนะครับ นี่ก็ดูเอานะครับ โอ้โห สวยๆเลยนะครับ นี่อาร์เซนอลก็มีนะครับ โทมิยาสุ โอ้โห มิโตมะก็มีนะครับ นี่ก็ดูเอานะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่านะ แล้วก็ไอดีในเพจผมเนี่ยผ่อนได้นะ ผู้ใดอยากผ่อนมาผ่อนกับผมได้เลยละกันนะครับทุกคน ก็200 300 400 500 เนี่ยผ่อนได้นะครับทุกคน แล้วก็ไอดีเยอะ เยอะมากเลยนะครับ ไอดีในเพจผมเนี่ย แล้วก็ผมรับซื้ออีกต่างหากนะ ผู้ใดอยากขายก็มาขายกับผมได้เลยละกันนะครับทุกคน ก็โอเค ประมาณนี้เลยละกันนะครับ สำหรับเพิ่มเติมนะ สวยๆเลยนะครับ ผมเนี่ยผมว่าสวยมากเลยนะครับ ฟีเจอร์เยอะนะครับ ไอดีเนี่ยฟีเจอร์โคตรจัดเลยนะครับ นี่จูดเบลลิงแฮมนะครับ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน กะผู้ใดสนใจกะทักเข้ามาในเพจผมได้เลยละกันนะครับ 6,500 บาทนะครับทุกคน ก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเติมเองเนี่ย โอ้โห เจ็บหนักนะครับทุกคน เจ็บแบบเหี้ยๆ เจ็บหนักเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยละกันนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้ใดนะครับอยากซื้อไอดีนะครับ แต่ว่าบ่มีความรู้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยละกันนะครับ ก็พร้อมให้คำปรึกษานะครับทุกคน ก็นั่นแหละนะครับ ผู้ใดบ่ฮู้เรื่องก็ทักมาได้นะครับทุกคน ก็นั่นแหละนะครับ พร้อมให้บริการแบบว่าเต็มที่อ่ะ นั่นแหละนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจผมได้เลยละกันนะครับ โอเค เพิ่มเติมก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับทุกคน ผู้ใดถูกใจก็ทักเข้ามาในเพจนะ โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้ากันได้เลยละกันนะครับทุกคน โอเค ส่ำนี้ล่ะครับ ผู้ใดกำลังมองหาไอดี eFootball เชิญทางนี้ได้เลยจ้ะ เพจขายไอดี eFootball อีสานบ้าเปส บริการขายไอดีราคาถูก ไอดีไทยทุกโต ไอดีนอกผมบ่ขาย ผ่อนได้ทุกราคา ซื้อขายให้ราคาดี ปลอดภัย 100% แล้วเพจยังแจกไอดีทุก 4 วันนะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ แจกไอดีทุก 4 วัน แล้วกะไอดีมีขายทุกวันนะครับ ไอดีมีโคตรเยอะนะครับ หลักร้อยจนหลักพันนะครับ ผู้ใดสนใจกะลิงก์ใต้คลิปนี้เลยเด้อ ส่ำนี้ล่ะครับ